คุณฉันพยายามแล้วนะ ฉันพยายามให้มัน2คลิปเถอะไม่เป็นไร3คลิปก็อย่าว่ากันเนาะรอหน่อยนะ โอเค แตกต่างกันไหมคะสองข้างเป็นยังไงข้างหนึ่ง หวานจะไปดูลึกข้างหนึ่ง เอาซี่จิกตาใส่สุดฤทธิ์เดี๋ยวมาเขียนคิ้ววันนี้จะใช้ ดินสอเขียนคิ้วของ อันนี้ละกัน ของเมอรินดา เหมือนกันจะใช้สี เราก็มีไข่นะ สีเบอร์5แล้วสีเบอร์ไหนนะวันนั้นที่ดู เอาเบอร์5นี่แหละช็อกโกมิลนะคะ ของเรามีไข่นะคุณถ้าใครอยากได้ สองคิ้วสองข้างที่ฉันจะไม่แตกต่างกันเพราะว่ามันไปได้ทั้งสองลุค นะคะเขียนข้างนี้ก่อน มันจะคล้ายๆ ดูซิ มันจะคล้ายๆ ของอี Intoday ที่แบบว่าฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ฉันก็ชอบนะอีนั่นฉันชอบมากนะคะจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ด้านหนึ่งก็มีแปรงปัดนะคะเป็นหัวหมุน เขียนง่ายเหมือนกัน ความจริงอีคิ้วแปรงตัดน่ะ มันก็ไม่ได้ว่าเพิ่งมีนะดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำมาตั้งนานแล้วนะช่างแต่งหน้าเขาก็แนะนำว่าเป็นชาติหนึ่งแล้วว่าเวลาเราดินสอเขียนคิ้วอ่ะให้เราเป็นปากเป็ดนะให้มันปลายตัดนะคุณจะเขียนคิ้วง่ายขึ้นแต่เราก็แบบขี้เกียจน่ะเอากบเราดินสอหมุนตูดตูดตูด ใช่ไหม กบเราดินสอหมุนตูดตูดตูดมันก็แหลมมันก็ไม่ตัดแล้วมันก็แบบ ทำให้เขียนยากมันไม่ถูก ขอหางแบบ ชึบๆหน่อย โอเค โอเคหรือยังอุ๊ ไม่เท่ากันยังไม่โอเค ขอหางด้านนี้ตุ้นๆหน่อย แต่คือส่วนตัวฉันชอบนะฉันทำผมฉันสีเนี้ย นั่นจะสีไม่เข้มมาก ถ้าอีนั่นจะเข้มอยู่อี Intudy อะ Intudy สี favorite ของฉันที่ฉันใช้นี่ อันนี้ฉันก็ว่าสีมันอ่อนเลยนะ สีเบอร์03นะคะ แต่ยังเป็น my favorite อยู่ไหมเป็นไม่เถียง นางมีที่วิงหางเหมือนกันแล้วก็จะวิงหาง ห่วยห่วย อ้ายคุณ อย่าลืมหมุนเก็บกันนะจะเป็นเยี่ยงดิฉัน ค่ะ ดิฉันทำนาง หักค่ะคุณ ดูสิ กรีด 3-4 รอบ ชนีขี้เกียจ หมุนนางลงก่อนหมุนอย่าลืมหมุนเก็บนางนะ นางจะหักเหมือนของดิฉันนะคะ ปัดนางหน่อย สีอ่อนดิฉันชอบ แต่ถ้าไปงานก็ไม่แนะนำให้เขียนอ่อนขนาดนี้นะ ไปงานก็คิ้วเข้มหน่อยนึง จะถ่ายรูปไม่เห็น เป็นหัวล้านๆ คือเราดูอ่ะมันเห็นอยู่แต่รูปที่ถ่ายออกมาน่ะ จะหัวล้าน แก้ม แปรงปัด นิดนึงรู้สึกหน้าไม่ค่อยเป๊ะ แล้วเราจะลง eyebrow ด้วย eyeshadow คิ้ว คุณฉันเตรียมแล้วจริงเตรียมแล้วแต่มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ ไอ้ยะ โอ้ยพี่ค่ะ eyeshadow คิ้วแล้วใช้ favorite ใช้ palette เดิมนะคะของ Mistine นะคะ Brow Stick Compact Eyebrow Mistine ใจเย็นๆฉันออเดอร์อยู่ ลงไป เนื่องด้วยสีหัวดิฉันมันจะออก มอนอ่อนประกายเขียว ตอนนี้เพิ่งปิดนั้นใหม่มันยังไม่อ่อนเท่าไหร่ดูอย่างนี้มันเอ๊ะเข้มอยู่ คือคิ้วอ่อนๆอ่ะไลท์สันดังโอ้ยมีดังจังเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ฉันยังไม่พร้อมจะเสียเงินค่ะฉันก็เลยไลท์เอาก่อน โอเคเห็นไหม เดี๋ยวปัดมาสคาร่าคิ้วอันนี้ก็ยังใช้ Light Forward นะคะ Light Forward ตัวเดิม เบาๆ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะดัดขนตาแล้วก็ติดขนตากันเนาะแล้วเราค่อยจะมาลงแก้ม ดัดขนตาแล้วก็ติดขนตา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ หาอะไรอีกแล้วชะนี เขาถามกันหาแต่ของหาจริงค่ะคราวนี้ฉันหาที่ดัดขนตา มันอยู่ใสคะ พอไปนี่บอแมนอีหลีเห็นไหม รอบนี้หาเจอเร็วนะคุณใส่ร้ายนะ ใส่ร้ายฉันนะคะ ความจริงฉันมีธุระมีนัดออกไปข้างนอกนะคะ ฉันจะต้องไปลุคนี้เลยไหมโหวตสิคุณไปลุคนี้ดีเลยหรือเปล่า อย่าแกล้งฉันนะ ฉันไม่กล้าไป <laughs> ถ้าเป็นปกติฉันจะบอกฉันไปจริงนะแต่นี้ฉันบอกฉันไม่กล้าไปนะอย่าแกล้งฉัน ดัดขนตา อ๋อโอ๊ยตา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 ยมัสคาร่าเปื้อนหน้านิดนึง ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้จะทำยังไง เห็นไหมล่ะ พอเร่งมากอะเป็นยังไง กว่าคลิปนานคลิปนานกว่าหลายคลิป เป็นยังไงล่ะ ดังดำเลยนะจ๊ะ โอเค คัดตั้งบัตรคัดตั้งบัตรค่อยๆนะคะคุณค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โอ้โอ้ แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอ้ดังดำเลยค่ะคุณ เช็ดมันถูมันแล้วเอาแป้งลงเอาแป้งลงเอาแป้งลงด่วน โอ๊ย จมูกแหว่งค่ะคุณ ถ้ากรณีนี้ทำไง ดิฉันก็จะอาจจะเป็นคอนซีลเลอร์ บางๆหรืออันนั้นนะ กึ๊บนิดนึง กึ๊บนิดนึง นั่นก็ใช้รองพื้นกึ๊บนิดนึงนะ แล้วก็กด เกลี่ย ให้มัน ตบ ให้มันลบรอยแหว่ง ดีนะมันอยู่ตรงสันที่แบบว่าเป็นคอนซีลเลอร์สีนี้ ที่เป็น contour ดั้งค่ะ กดเบาๆเบาๆเบาๆ รอนางแห้งก่อน โอ๊ยตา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 ย ตายตายยังไม่ตายค่ะ รอนางแห้งก่อนเดี๋ยวรอนางแห้งก่อน เราเพิ่งจะมาลงแป้งเพิ่งจะมาแก้นะอ่ะติดขนตาขนตาขนตาสิไปแล้ว ขนตาที่ใช้นะคะ ข้างนี้ ข้างเนี่ยนะ ข้างขวาเนี่ยนะ จะใช้ของ Cathy Doll เบอร์อะไรไม่รู้จะไม่ได้ซื้อนานแล้ว คุณฉันซื้อในเซเว่น โอ๊ยมันจะเป็นหางยาวอย่างนี้ อย่างนี้ บอกไว้เลยนะมันไม่ต้องซื้อ อย่าไปเสียเงินซื้อ59 บาทแพง แล้วก็ไม่สวยติดก็ไม่ดี บอกไว้เลยอย่าพลาดเหมือนดิฉัน แข็งโป๊กชึ่งคุณเอ้ยติดแล้ว หญิงจะร้องไห้ มันแข็งมากอะ แข็งแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้ หญิงติด2ชั้นด้วยนะ แล้วจะแกะออกทำไมวะ ดิฉันติด2ชั้น ดิฉันก็ไม่เด้ง ต้องเด้งรับกัน เอ๊ะหรือว่าฉันติด2ชั้นมันก็เลยทิ่มตาฉัน ไม่หรอก จับดูก็รู้แล้วว่าอันไหนดีไม่ดี คือบางทีอะซื้อ